สวัสดีค่ะ ในช่องพลายทองเงินนะคะ
รักกันรักกันขอนะขอ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องคิมออมจะมาทำอะไรคะ
จะมาช่วยพ่อล้างแผลให้พ่อใหญ่ค่ะ
วันนี้น้องคิมออมจะเป็นผู้ช่วยของคุณพ่อค่ะ ล้างแผลให้กับพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
พี่นะครับ
ต่อไปเราก็จะ ล้างแผลให้พ่อใหญ่โดยมีผู้ช่วยของเราคือ น้องคิมออม ไปกันเลยค่ะผู้ช่วย เอาอะไรไปก่อนคะ
เอาอันนี้ไปก่อนค่ะ
ถือไปก่อนลูกถือไปก่อน ถือไปวางที่เก้าอี้ โอ้ที่โต๊ะค่ะ ที่โต๊ะ มาแล้วพ่อใหญ่ผู้ช่วย
สวัสดีครับพี่นะสวัสดีครับน้องใหญ่ครับก่อนเดี๋ยว ครับก่อน ครับ
คิมออมไปเอามาอีกลูก
ของกินครับ
คิมออมคะ
ใช่ของกิน
คิมออม
ใช่ของกินครับ
เอามาทีละอย่างเลยลูก
เอากอดโชว์
ไปเอามาอีกค่ะ
FC ก่อนท่านนี่
คะ
โชว์ FC ก่อนกอด รักกัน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 นะครับรักกันกอดก่อน
โอ้คอนเลนค่ะ
กอดเนี่ย
พ่อใหญ่
เอาดีทำดีทำดีรักกันกอดกอดกอด
<laughs>
กอดสูงๆหน่อย
โอ้ยกอดสูงๆหน่อยพ่อใหญ่
กอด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 นะครับกอดกอด ไม่ใช่ของกินครับไม่ใช่ครับโอ้โหไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ของกินจากพ่อใหญ่
กอดกอดกอดตรงนี้สูง
ตอนนี้ผู้ช่วยกำลังจะเตรียมยาอยู่
ๆเฮ้ โอ้โหไม่ใช่ของกินนะครับเดี๋ยว
<laughs> พ่อวางใกล้พ่อใหญ่ไป วางมาไกลๆหน่อย พ่อใหญ่นึกว่าของกิน
โอ้คำไหม
ไหนดู
เอียง
เอียง เอียง
เคไม่เอียงครับผม
ไม่เอียง ถ้าเอียงเดี๋ยว ยาที่ผสมไว้ก็จะหก ผู้ช่วยของเราค่ะ วันนี้น้องคิมออม
ครับสวัสดีครับทีครับผมเดี๋ยว ขอตัวใส่ถุงมือก่อนครับ
โอ้ ผู้ช่วยของเราค่ะ ลืมถุงมือให้คุณพ่อ <laughs> ไหนคิมออม ก่อนจะ ล้างแผล ให้เต้นให้ FC กับพ่อใหญ่ดูหน่อยค่ะ คลายเครียดค่ะ เอา 1 2 3
อยากโดนช้อนแกงว่ะ แจ็คแป๊บโฮ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
คุณพ่อมาแล้วค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวคิมออมช่วยคุณพ่อถือยา ล้างแผลให้พ่อใหญ่นะคะ
ค่ะ
อะไรคุณพ่อ นู่นไงกล่องถุงมือวางไว้น้องคิมออมลืมเอามาให้ คุณพ่อเลนหาถุงมือไม่เจอค่ะ เพราะว่าน้องคิมออมเตรียมไว้แล้ว
ถือมาพนักงานถือ เอา
อะไรไม่ใช่อาหารกิน
ไม่ใช่ของกินพ่อใหญ่
เอา
น้องคิมออมก็จะช่วยหลายครั้งแล้วค่ะกับการ ล้างแผลให้พ่อใหญ่เวลาที่คุณแม่ไม่อยู่ ก็จะเตรียมยาไว้แล้วก็ให้น้องช่วยถือให้ เวลาคุณพ่อ ล้างแผลก็จะได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวก โอ้ผู้ช่วยของเราค่ะวันนี้ หัวแดงมาเลย <laughs> ก็ให้คิมออม ช่วยคุณพ่อในการล้างแผล ส่วนพี่โอมก็จะให้ ขี่พ่อใหญ่ค่ะ พาพ่อใหญ่ไปเดินเล่น
ผมเลยตัดหญ้าครับ
<laughs> พี่โอมจะอยู่
มาทีนี้ครับคุณหมอมาทีนี้ครับ
ช่วยค่ะพี่โอมก็จะ ตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้า เก็บอึให้พ่อใหญ่ แล้วก็ พาพ่อใหญ่ไปเดินเล่น
เอา โอ้ยมา
ส่วนสาวน้อยของเราก็จะให้ช่วยคุณพ่อ
เวลา แม่ควานอยู่ก็จะได้ช่วยนะครับผม มีพระมีอะไรก็ให้น้องโอม ช่วยถือนะครับผม ก็แบ่งเบาภาระ คุณแม่ได้นะครับผม ถ้าคนเดียวก็จะลำบาก วันนี้ก็มีน้องชั่วโมงมาช่วยครับ ก็น้องก็จะช่วยเป็นบางครั้งบางคราวครับผมเวลา คุณแม่ไม่อยู่ครับ ไปธุระไปอะไรครับ
ต่อไปอะไรคะคิมออม
ต่อไป
ต่อไปอะไรคะ มาดูผู้ช่วยของเราจะรู้หรือเปล่านะคะว่า ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไร เรารู้นะคะว่าต่อไปก็จะเป็นการล้างน้ำเกลือ พอแล้วค่ะลูก เดี๋ยวล้น
มาหรือยังเนาะผู้ช่วยเรามาแล้วครับ
<laughs> ผู้ช่วยเราก็จะนานหน่อยนะคะคุณพ่อ
ครับผม
ช่วยตัวน้อยของเรา ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะใส่ยาค่ะทุกครั้ง ใส่ยาแบคตาซีนนะคะยา ฆ่าเชื้อ ยาป้องกันการติดเชื้อ
เสร็จแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วค่ะล้างแผลให้พ่อใหญ่ต่อไปก็จะให้พี่โอมค่ะพาพ่อใหญ่ไปเดินเล่น
ล้างแผลแค่นี้ครับ
ควานโอมของเราค่ะ
โอ้บีบตัวนี้นี่
ของคิมออมก็เสร็จแล้ว
ดู คุณนะครับคุณ นี่ก็สร้างงัว
ไปทางโน้นลูกทางนี้ พ่อพลายหนุ่มเสกตกมันค่ะต้องไปอีกทางหนึ่ง
แกงพริก นี่ว่ะ เออ
พี่โอมจะพาพ่อใหญ่ไปได้หรือเปล่า หอบยาไปด้วยหอบหนึ่งพ่อใหญ่
ผมมีรถไฟแล้วต่อไป ไป โคตรยิง
ช่วงนี้พี่โอมมาอยู่ด้วยก็จะได้ขี่พ่อใหญ่บ่อยขึ้นค่ะ เพราะว่าที่บ้านกับที่นี่ก็อยู่ไกลกันพี่โอมก็จะมาช่วยตอนที่ปิดเทอม ผู้ช่วยของเราไม่มาเลยค่ะ อยู่กับคุณพ่อแล้วคิมออม ไปไม่ไกลค่ะ พาไปเดินเล่นที่ แปลงหญ้าค่ะ ตอนนี้พี่โอมก็พาพ่อใหญ่กลับบ้านแล้วค่ะ ควานของเราก็ ไม่ค่อยพูดนะคะ
โอ้
<laughs> โอ้ควานของเรากับพ่อใหญ่นี่จะเดินเร็วค่ะ พ่อใหญ่ไปเดินเล่น สบายกายสบายใจเลยพ่อใหญ่
กล้วยให้กินด้วย
ผู้ช่วยของเราค่ะ
นะกล้วยกล้วยกล้วยเอาให้กินกล้วยแล้ว ไปกินกล้วยครับโอ้โหวิ่งมาเลยครับกล้วยเยอะกล้วยแล้ว
มาดูพ่อใหญ่เห็นกล้วยค่ะ
ดูตาโตเลยครับตาโตเลย กล้วยกล้วยแล้วกล้วยกล้วยแล้วไปยิ้มให้กล้วยนะโอ้โหตาโตเลยครับ
<laughs>
โอ้โห
ก็ของชอบพ่อใหญ่เนาะ
หันหน้ามานี่ก่อน นี่ หันหน้ามาก่อน ลงไป ลง เอากินเลยครับ ทำแย่เลย เอา กินทีละเครือเลยครับผม หายเก็บเลยครับ เอา
พ่อใหญ่ไปเดินเล่นมากลับมามีกล้วยกินพ่อใหญ่ว่าชอบ พ่อใหญ่ถูกใจ อร่อยใช่ไหมพ่อใหญ่
เหยียบเด้
คิมออม สำหรับคลิปนี้ก็ให้ทีทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผม
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่าที่ต่างๆไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ